กะพากันมาแต่ตึกปลาพี่น้องเอ้ยเนาะ กะพอได้ปิ้งอยู่ตอนเช้า
กับแจ่วมะเขือเฮาก็มี
เอ้า สาวอินเก็บใส่ถุงยาง งามเลยพี่น้องเอ้ย
12
ปลากระบอก
14 16
โอ้ย
ได้ยินอยู่บ่ 18
18 แล้ว
20 เออ นะคะ
ฮะ
30
30 โต
32
32
33
33
34 ปลาโล
34 โตพี่น้องเอ้ย โอ้ย ผ้าเหลื่อม ผ้าเหลื่อม ผ้าเหลื่อมพี่น้องเอ้ย โอ้ย เอา กราบทักทายสำบายดี แล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คน ฮะ เหลื่อม ฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตก ฝนตกรินเนาะ จากตก ตั้งแต่พวมประมาณ 4-5 โมงเนาะ 5 โมงแลง ฝนตก ก็เลยพากันมาแต่ตึกปลาพี่น้องเอ้ยเนาะ ตึกปลากระบอกขึ้น ได้อยู่บ่สาวอิน ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่ เปิดเด้อพี่น้อง
ตอนไปบ่ได้ถ่าย ฝนตก
ตอนไปนะบ่ได้ถ่ายซ้ำพี่น้องเอ้ย ฝนตกเนาะ เนื่องจากว่าฝนตก หากะมาผู้หัน เอ้ย ตึกม่วนคือหยังนี่พี่น้องเอ้ย ตึกปลากระบอกขึ้น ไปกับสาวอินเพิ่นสองคนนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังเปียก พากันหนาว ดังไฟว่าสิผิงอยู่นี่ บัดฝนตกก็พากันมา โอ้ยว่ะ หนาวแฮงนะพี่น้องเอ้ย
คือสบายดีแล้วบ่
ยังอยู่
โดยทักทายสบายดีเด้อเนาะ ได้ยินอยู่บ่เนาะ ฝนตก ฝนพี่น้องเอ้ย
แล้วก็มีอันนั้นคอมเมนต์อีก เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่า คนสิบ่เข้าเบิ่งคลิปเจ้าแล้วบัดนี้ แนวนั้นปิดคลิปก็บ่สบายดีแล้วก็สวัสดีนะ เพิ่นคอมเมนต์เพิ่นติชมเข้ามา เอ้า แล้วก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเลย
พี่น้องเรียนขอโทษขออภัยเด้อ ขอฝากนะเนาะ ฝากเข้าไปเบิ่งแหน่เด้อเนาะ
คือมื้อนี้เนาะ กะพากันมาแต่ตึกปลาพี่น้องเอ้ยเนาะ กะพอได้ปิ้งอยู่ตอนเช้า
กับแจ่วมะเขือเฮาก็มี
เอ้า สาวอินเก็บใส่ถุงยาง
จะล้างก่อนเนาะ
ล้างก่อน ล้างก่อนก็ได้ เปื้อนๆ เด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าฝนตกเนาะ เออ แม่นแล้ว แม่นแล้ว มาเบิ่งว่าได้จักโต นับบ่ นับเบิ่ง
เออ เอาน้ำยางเนาะ
ว่าสิได้จักโตนะพี่น้องเอ้ย ເຈົ້າຄືບໍ່ເອົາແບບນີ້ ຄື ຮະ? ໃຫ້ຂ້ອຍຖືເອົານີ້ບໍ່? ເອົາຂອງມາຊົບເອົາກໍໄດ້. ເອີຍ ແບບນີ້ ໜຶ່ງ ສອງ
ສີ່
ສີ່
ຫົກ
ຫົກ
ແປ
ແປດ 10 ປາດ ງາມເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
12
ປາກະບອກ
14 16
ໂອ້ຍ
ໄດ້ຍິນບໍ່? 18
18 ແລ້ວ.
20 22 24 ປາດ 26.
ບໍ່ຄຳຕຶກ 3 ບາດພີ່ນ້ອງ.
28 ໂອ້ ບໍ່ຄຳ.
ຮະ?
30
30 ໂຕ.
32
32
33
33
34 ປາໂລ
34 ໂຕພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປາດ ຕຶກ 3 ບາດ. ເອີຍ ຄັກໆໆໆ. ຮະ? ຕອນເຊົ້າຢາກໄປອີກເດ້ເນາະ. ຕອນເຊົ້ານີ້ມັນຈະຂຶ້ນຢູ່ບໍ່ຕອນເຊົ້າ?
ໜ້າຈະຂຶ້ນຢູ່ ອັນນີ້ເພິ່ນວ່າຂຶ້ນຕາເວັນໄດ໋.
ເອີ ມີແຕ່ເກັບເຂົ້າໄວ້ຕູ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ວ່າມັນໄຂ່ອອກເບິດໄດ້ແລ້ວວະ?
ໄຂ່ອອກເບິດແລ້ວເນາະ.
ອອກເບິດແລ້ວແບບນີ້ນະ. ປາກະບອກງາມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາເດີບັດນີ້ ຊິເຮັດໃຫ້ໄດ້ກິນເມນູເຮົາມື້ອື່ນຄື
ເຮົາຕ້ອງປີ້ງ.
ປີ້ງບໍ່? ແມ່ນ. ປີ້ງຕຳແຈ່ວເນາະ. ແມ່ນ. ຕຳໝາກພິກນັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມີມະເຂືອພ້ອມ.
ຕຳມະເຂືອພ້ອມ.
ມະເຂືອເຮົາກໍມີແລ້ວ.
ໂອ້ ໄດ້ຖົງຢາງຫູໂລໜຶ່ງ.
ຫຼາຍກວ່າໂລແລ້ວນະ.
ຫຼາຍບໍ່? ຫຼາຍແລ້ວໂລໜຶ່ງເນາະ. ພຸ້ນ ໄດ້ຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ. ດຽວຟັງເບິ່ງອີກກ່ອນ. ຖ້າວ່າບໍ່ໜາວບໍ່ຢ້ານພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ 3 ໂມງ 4 ໂມງ 4 ໂມງເຊົ້ານີ້ກໍໄປຈອບກໍໄດ້ຈ້ະ.
ແມ່ນ
ເນາະ. ເອົາ ມື້ອື່ນໂລກາຊື່ມື້ອື່ນ ເຮົາກໍໄປຕຶກຕອນເຊົ້າເອົາເນາະ ເນາະ ໄປເນາະ. ເຮົາວ່າແຕ່ຕຶກປາແລ້ວກໍລົງໄປໂລກາ.
ແມ່ນ.
เป่าไฟกันเด้อ
ตั้งไฟผิงก่อนเนาะ ต่างโอ้ลมกับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก่อน หาก็ได้ 5 นาทีจังซี่ ม่วนแฮงขนาดพี่น้องเอ้ย บ่าวคำไป โอ้ สาวอินเพิ่นเห็นปลานะ เต้นนำปากท่อ แม่น โคโคอยู่ มันแบบว่ามันมีท่อน้ำอะนะ ท่อน้ำขึ้น ปลาบัดเต้นขึ้นตามมันน้ำ ปลาดินน้ำเนาะ ว่าอะไรกัน ปลากระบอก โอ้ย บ่าวคำไปปีที่แล้วนะ โอ้ ฮะ
แบบนี้เลย
เดี๋ยวนี้แต่ว่ามันมีเสียงฮ้องอะ เสียงฮ้องเด้ ช่วงค่ำๆ 3 โมง 4 โมงนี่ โอ้ ฮ้องแล้ว ตอนพากันมาน่ะ มีคนลงไปแล้วเนาะ สิเนาะ มีคนลงไปอะนะพี่น้องเอ้ย
โอ้
ลุกอยู่บ่ ได้ลุกอยู่ <laughs> ดังไฟผิง
หนาว
หนาว พากันแข่งฝน พาสาวอินเพิ่นไปตากฝน โอ้ย
ฝนกำลังตกบักแฮงอยู่พี่น้อง พากันมา
<laughs>
แต่ว่าเพิ่นลัดปลา ลัดปลาตอนมันฝนตกได้
แม่น
แต่ว่าเฮามาฝนตก แต่ว่าฝนตกอยู่ แต่ว่ามันตกค่อยนะ เลยพากันไป พอมันตกแฮงสิหนาวบ่ไหวเลย
มันเย็นหนาวเนาะ
แม่น ลมฮ้อง ฟ้าดัง ฟ้าเหลื่อมซิม
ฟ้าเหลื่อมแฮงเด้ แต่ว่าบ่าวคำปิดซิมไว้เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ไปทวิตนี่ฝนบ่ได้ตกดอก ไปทวิตนะ ฟ้าเหลื่อมซื่อ ตะกี้คิดว่าสิเอาโทรศัพท์ไปนำอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าโชคดีอีกแบบหนึ่ง เฮาบ่ได้ถือไปเด้ จะได้เนาะ ถือกระจ่องไปเนาะ มันสิลำบากเฮาอีก <laughs> เอ้ย พี่น้องเอ้ย กะแบบ จักสิว่าจั่งใดเนาะ ตึกบัดทีแรกนี่ โป๊ด ย่อขึ้นมาเต็มเผาแฮ
ยากยาก
<laughs> ขาวกระโตนอยู่
โอ้ย ตอนนี้ว่ามีคนเผาอยู่เนาะ
มีคนเผา ที่เขาก็ปิดโคมไว้นะครับเนี่ย เนาะ มื้ออื่นเช้าเฮาไปอีกเด้ มื้ออื่นเช้า มื้ออื่นเช้าก็ไปอีก
นอนกันบ่
นอนเลย นอนผิงไฟ คือว่านั่นแหละพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็ยังอันบุกบืนอยู่เด้อ ยังบ่ทันได้ไปทางใดเด้อเนาะ ของที่ว่าทางเอื้อยนกยูงเพิ่นฝากมาให้ทางบ่าวคำไปฝากต้อนทางทีมงาน ก็ยังบ่ทันได้เอาไปฮอดไปถึงมือเพิ่นดอก ເພາະວ່າກຶບພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊ່ວງນີ້ກຶບເຮັດວຽກດຳໄຮ່ດຳນາເນາະ ແລ່ນນຳນ້ຳນຳໃນ ຟ້າວເຮັດຟ້າວແລ້ວຫັ້ນນະ. ກະຖ້າວ່າໄດ້ອອກຂ້າງນອກເນາະ ຫຼືວ່າພໍ້ກັນ ກະຊິບອກໃຫ້ເພິ່ນມາເອົາດອກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຖ້າວ່າພໍ້ກັນ. <laughs> ໂທ້ ບັນຍາກາດຖືວ່າ
ໜາວ
ໜາວ. ອີກຢ່າງກໍໂຄມເບິດນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ໂຄມບໍ່ຄຳເບິດ.
ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ສາກ ສາກກໍມັນບໍ່ເຂົ້າ.
ໄຟລຸກຢູ່ ເຈົ້າຄືບໍ່ເອົານັ້ນມາຈີ່?
ອ້າວ ເປັນຖ່ານກ່ອນ.
ຈີ່ບໍ່?
ເອົາເປັນຖ່ານກ່ອນ ຈີ່ໄຟ.
ເພິ່ນບໍ່ທັນຊິເອົານີ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮັດ ອ່ະ ບໍ່ໄດ້ທາເກືອເດ້ ຄືບໍ່ທາວະ? ປີ້ງເຫັດ ປີ້ງເຫັດປວກກັບເຫັດໄຂ່ ມີກິໂລພ້ອມ.
ສົງໄສຊິເລາະຫາເຫັດໄຂ່ກ່ອນ.
ຖືໂຄມໄປພ້ອມບໍ່? ແມ່ນແລ້ວເນາະ ເຈົ້າຫາເລາະເຫັດເດີ. ຂ້ອຍຊິຖືແຫໄປຕຶກປານຳຫັ້ນ. ແລ້ວມາກໍລົກກ້າບໍ່? ຝົນຕົກຄັກອີ່ຫຼີເນາະ. ໂອ້ ສູງຢູ່. ສຽງຝົນຕົກເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຽງຂຽດຮ້ອງອອດແອດ ອອດແອດ ອອດແອດ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຝາກເຂົ້າມາກົດໄລກົດແຊເນາະ ກົດຕິດຕາມຮັບຊົມຄລິບຂອງບ່າວຄຳແດ່. ຖ້າຫາກວ່າທາງບ່າວຄຳເນາະ ເວົ້າຫຍັງຜິດພາດກະກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ອື່ນນີ້ຄືຊິອຸ່ນທ້ອງຢູ່ດອກ ມື້ອື່ນມີແນວກິນນະ.
ຖ້າວ່າມີຜັກສະໄລແກງໃສ່ນ້ຳແຊບ.
ຜັກສະໄລ ຜັກສະໄລຄືເຮົາກິນຢູ່ພຸ້ນນະ.
ແມ່ນ.
ຜັກສະໄລບໍ່ນັ້ນ? ບໍ່ແມ່ນເນາະ ຜັກຫຍັງອັນນັ້ນ?
ອັນນັ້ນຜັກຕຳລຶງ.
ຕຳລຶງ.
ຜັກສະໄລຈະແບບມັນຊິຂົມໆ.
ເອີ
ຄືວ່າມະລະນະ.
ເອີ ມະລະຂີ້ນົກນະ.
ເອີ ອັນນັ້ນມະລະ ບ້ານເຮົາຊິຮ້ອງຜັກສະໄລ.
ບ້ານເຮົາເອີ້ນວ່າຜັກສະໄລ.
ກິນປີ້ງເຫັດກ່ອນຈັ່ງເຂົ້າໄປນອນ. ທາງສີເພິ່ນຍັງຫຼັບເດ້ເພິ່ນ.
ເມື່ອຍຢາກຫຼັບແລ້ວເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກິນເຂົ້າຢາກກໍພາກັນໄປໂລດ. ຖ້າພໍ່ໄປລ້ຽງງົວ ເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນເຫັນມັນຂຶ້ນ ເພິ່ນວ່າປາໄປ ຈິງກໍເລີຍຖາມວ່າບ່ອນໃດ ພໍ່ເພິ່ນກໍເລີຍວ່າບ່ອນພຸ້ນລະ ບ່ອນເຮົາເຮັດນາ ເພິ່ນວ່າ ຢູ່ທາງພຸ້ນ ເພິ່ນເລີຍໄປຖ່າຍ ກໍເລີຍແບບກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວ ກໍເລີຍຊິວ່າ ໄປເລີຍ ບ່າວຄຳໄປເບິ່ງ ເພິ່ນວ່າ ເລີຍພາກັນໄປ.
ເຫັນໄປແຕ່ເວັນນີ້ແຮງຄັກເດ້ເນາະ.
ແມ່ນ ມັນຂຶ້ນແຕ່ເວັນພຸ້ນໃດ.
ໄປແຕ່ເວັນນີ້ຄືຊິຄັກເດ້ພີ່ນ້ອງ. ຝົນຕົກຈັ່ງຊີ້ກໍຢາກໄປຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນໜາວ ແລ້ວກໍໂຄມກໍເບິດອີກ. ແລ້ວລະບໍ່ ໄປຖ່າຍລະບໍ່? <laughs> ຢາກນອນແຮງ. ປາດ ຄືແຮງກວ່າເກົ່າເນາະແມ່ເນາະ.
ພໍຕອນນີ້ມັນບໍ່ໄດ້ຕົກເດ້ແດດ.
ມື້ວານນີ້ນະຝົນຕົກລິນເບິດມື້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ວານນີ້ນະ. ມື້ນີ້ກໍຢາກຄຶ້ມແດ່ ແດດແຕ່ຕອນເວັນຫັ້ນ ແລ້ວກໍຕອນເຊົ້ານີ້ຄຶ້ມໆ ບໍ່ຕົກເນາະ. ບັດຕອນແລງທີ່ບໍ່ຕົກພີ່ນ້ອງ. ຈັ່ງໃດເດ້ ທາງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຮົາ ຝົນຕົກຢູ່ບໍ່ເນາະ? ຕົກເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ ຈາກຢູ່ ຢູ່ບ້ານເຮົາພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຊ່ຳນີ້ແຫຼະ ຟັງນອນຟັງສຽງຝົນຕົກ.
ດຽວອາບນ້ຳມາເຂົ້າມາ ເຂົ້າມາລູກ.
ປາດ ຝົນແຮງຕົກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອນນີ້ ເບິ່ງຈັກໂມງແລ້ວນີ້ ປາດ 3 ທຸ່ມແລ້ວເດ້ນີ້ 3 ທຸ່ມແລ້ວເດ້. ເຮັດໄດ້ຈ້ະ ອັນນີ້ສຸກກ່ອນບໍ່ ຫຼືວ່າ ເບິ່ງໃກ້ສຸກແລ້ວບໍ່? <laughs> ເອົາ ຈະມີແຕ່ວ່າມື້ເຊົ້າຈັ່ງປີ້ງມັນ. ມັນແບບ ยังบ่เປັนถ่านเนาะ เອົາ ເອົາ ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍມື້ເຊົ້າພຸ້ນລະ ສະອິນເດີ. ພາກັນເຂົ້າໄປຫາຫຼັບຫານອນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕື່ນເຊົ້າເຮັດວຽກ. ຈັ່ງໃດກໍໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ດີມີແຮງກັນເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີ ຄິດຮອດຄິດເຖິງທາງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ຄືເກົ່າຄືເດີມເດີພີ່ນ້ອງ ຢ່າຟ້າວລືມກັນເດີ. ໂອເຄ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາຍບາຍ.